ที่ตำบลท่าอิฐเนี่ยค่ะ มีคุณยายคนหนึ่งอยู่ท่ามกลางน้ำท่วมเพียงคนเดียวที่บ้านหลังนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ ว่าคุณยายอยู่กินยังไงค่ะ
ลูกมันไม่มาแล้ว
ลูกไม่มาหาเลยเหรอคะ ลูกกี่คนนะคะคุณยาย
6 คนเสียไป2 คน แต่4 คนไม่มาเลย
4คนนี้ไม่มาเลยเหรอ เขาอยู่ตรงไหนกันหมดอะคะ
อยู่กรุงเทพพี่นั่นแหละแม่น่ะเป็นแม่หนูแล้วแหละอยู่
อืม
อยู่บ้านนี้อยู่
อืม แล้วตอนคืนอยู่กันยังไงคะ
มีคนเดียว
นี่ไงเอามาอยู่นู่นไปนู่นแล้ว
แล้วน้ำท่วมลำบากไหมคะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
อยากให้ลูกมาหาไหม
อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ลูกเคยมาหาไหมยาย
ทุกใบตั้งน้ำยังไม่ท่วม เดี๋ยวน้ำลดยังไม่มาเลย
ไม่มาเลย คิดถึงลูกไหม
คิดถึง
ลูกโทรเคยโทรมาหาบ้างไหม น้อยใจไหมยายน้อยใจไหม
น้อย
แล้ววันนี้จะออกช่อง 7ไหมคะเนี่ย
แล้วยายอยากพูดอะไรไหมเผื่อลูกจะกลับมา อยากบอกลูกว่าไงบ้างไหม
ก็คิดถึง
อ๋อคิดถึง
ร้องไห้ทุกวัน
ร้องไห้ทุกวันเลย แล้วลูกเคยโทรศัพท์มาหาบ้างไหม
เปล่า
ลูกไปนานยังยายลูกไปนานยัง
นานแล้ว
นานแล้วไม่เคยมาหายายเลย ปล่อยให้ยายอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้วตอนกลางคืนยายอยู่ไงอะคะ
นานแล้ว
ถ้าเผื่อลูกดูทีวีเผื่อลูกเจอยายจะบอกลูกว่าไงบอกเลย
ฝากอะไรถึง ลูกหน่อยนะคะ
บอกเลยบอกผ่านไปเลยเผื่อลูกได้ดูทีวีแล้วลูกจะได้กลับมาหายาย
ไม่เคยอะไรไม่เลย ตอนน้ำท่วมเนี่ย
อยากให้ลูกกลับมาใช่ไหม
ลูกชื่ออะไรคะบอก
เลย
เอ่ยชื่อเขาเลยผ่านทีวีเลยค่ะ
จ๋า
บอกว่าอยากให้ลูกกลับมาหาแม่มากบอกเลย
เรียกชื่อลูกเลยค่ะลูกชื่ออะไรอยากให้กลับมาหาไหม
ชื่อสมชายแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่
ค่ะ
เขาไปอยู่กรุงเทพเขาเปลี่ยนชื่อใหม่ละ
เขามีตั้งหลายชื่อคนเนี่ย
โอ้เขามีตั้งหลายชื่อ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ก็ไม่เห็นมาหาเลย เขาชื่อสมชายนะ แล้วคนที่ชื่อประจบก็ไปตั้งก่อนน้ำยังไม่ท่วม เคยมาแล้วอยู่ไหนวะไม่รู้
โทรมาก็ไม่โทรมา ปล่อยให้ยายอยู่คนเดียว
เราขึ้นลงลำบากไหมคะเนี่ยอยู่
ฉันก็อยู่บนบ้านเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลย เรือก็ไม่มี
ป่วยเป็นโรคอะไรบ้างไหมคะมีหยูกมียากินไหม
ว่าเป็นหอบไง
มียาไหมคะ
ก็ที่หมอมาให้ หน่อย ฉันก็
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตนะคะที่
ได้เงินคนแก่ นั้นก็ไม่มีตังค์
อยู่คนเดียวค่ะท่ามกลางน้ำท่วมซึ่งคุณยายก็อยากให้ลูกๆเนี่ยค่ะซึ่งอยู่ที่กรุงเทพอยากให้มาเยี่ยมบ้างนะคะคุณยาย
อย่า
อยากให้ลูกชายมาเยี่ยมเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งความลำบากค่ะที่ ต้องบอกว่าประสบในช่วงน้ำท่วมเนี่ยค่ะ คุณยายก็อยู่เพียงคนเดียวการจะเข้าห้องน้ำหรือว่าทำธุระส่วนตัวเนี่ย
จ้ะ
มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าระดับน้ำตรงนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ระดับคอถึงแม้ว่าจะลดลงบ้างเป็นบางส่วนแล้ว
ท่วมจ้ะเมื่อตอนนั้นท่วมมันนี่ ตก
ค่ะหน่วยงานไหนที่พอจะให้ความช่วยเหลือคุณยายได้บ้างในส่วนของ
3-4 วัน
ห้องน้ำหรือว่าเรือนะคะก็ประสานมาได้ที่อบต.ท่าอิฐค่ะสังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพศิรันพรมูลทกรายงานค่ะ